วันนี้อยู่กับช่วง Aya Arty พาเล่นเกมนะวัน นี้เราจะมาเล่นเกม World War Ship เหมือนเดิมนะ นี่ผมไปปั่นมา นี่ได้เรือลำนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา ดูก่อนว่า เรือลำต่อไปเราจะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันเลย รอ30 วิ รอ30 วินะท่านผู้ชม รอแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้ว7 ลำ โอ้ หนักเลยคราวนี้ หนักเลยนะท่านผู้ชม โอเค เกมจะเริ่มมาอีก4 3 2 1โอเคไปเลย Action Station โอเควันนี้ เราจะมาเก่งแบงมันเอง นั่นไงเห็นแล้วหนึ่งลำนู่น ปืนยิงไม่ถึง เยี่ยมเลย HE HE ยังไม่ได้เราต้อง รอแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม โอเคเรือพิฆาตมันมา เตรียมตัว ปืนใหญ่ทั้งหมด8ลำกล้องหันไป โอเคจากนั้นก็ ยิง โดนลาด ตรงนั้นเหรอ โอเค ยิงไปก่อน เหมือนจะไม่โดนนะท่านผู้ชม ยิงแล้วอีก8 นัด อู้ติดไฟด้วย โอ๊ย เฮ้ยจะทำอะไร จะทำอะไรฮะ อู้เด้งออกกระสุนเด้งออกท่านผู้ชม กระสุนผมเด้ง อย่า เจ้าเรือ บ้าเอ้ย อย่าแซ่ ยิง ตาย เอาคือตาย ป้อมเสียไปสิ ยังไม่ตายยังไม่ตาย เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอเครอแป๊บนึงนะท่านผู้ชมกำลังโหลดอยู่ ยิ่งเรือจันบานส่วนใหญ่มันก็โหลดนานเนี่ย โอเค เอ้ยเรือจันบาน อ่านป้อมช้าหน่อย เรือลำนี้ โอเค มาแล้วป้อมผมมาแล้ว ป้อมปืนผมมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว หันเร็วๆหน่อยอย่าไปเลยยามาโต้ โอ้รู้สึกหันช้ากว่ายามาโต้อีก มันหันมาแล้วนะ โอ้ยนั่น มันยิงมาแล้ว ยิง ติดไฟเป็นไงโอ๊ยโอ๊ยเอา ป้อมปืนผมเสีย ป้อมปืนผมเสียผมต้องซ่อม reload กลับใหม่ reload กลับมาใหม่ฮอต ดู โอเคมันยิงมาแล้ว โอ้ ไม่โดนเลยท่านผู้ชม เฮ้ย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 หันป้อมเร็วๆหน่อยดิ หันป้อมเร็วๆโน ต้องหันหัวเรือเข้าดิ หันหัวเรือเข้า ต้องหันหัวเรือ ยิง เกือบหมดหลอด เดี๋ยวผมลำเดียวแล้วท่านผู้ชม ตอร์ปิโดมาอีก2ลูก โดนผม2ลูก ยิงละ ผมตาย ติดไฟ ผมตายแล้ว ตาย โอเค โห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 พี่ โอ้7 อันเลยเหรอ โอเค เรียบร้อยแล้ว ผมจะ เอาเรือลำนี้ ต้องการอีก 5,000 120,000เลยเลย เฮ้ย เรือลำนี้ป้อมเยอะแฮะท่านผู้ชม ดูดิลำนี้เรามี มันขาดอีกเท่าไหร่นะ โอเค 5,000 เล่นแป๊บเดียว โอเค ไปต่อ เดี๋ยวผมวันช่วงนี้ผมจะลงคลิป ไม่มีอะไรละ ได้แล้ว โอเค มาละ โอเค มาละ เกมจะเริ่มอีก 8 7 6 5 4 3 2 1 0 Action Station โอ้เพื่อนผมเยอะมากเลย โอ้มีเงาด้วย โอเค เจอแล้วทำไมมันเจอไวจัง ผมก็ไม่รู้สิ โอเค เรียบร้อย ยิง จัดไปแล้ว AP เอา HE ดีกว่า เอา HE เอามาจากไหนนี่ โหพี่ มาเร็วเกิน โอ๊ยโอ๊ย เหลือละตะวิน บังอาจ เฮ้ย ข้อดีของเรือลำนี้ก็คือปืนสำรองมันเยอะมาก ดูจากตรงนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมโคตรเยอะ ผมยิงไปแล้ว ตาย ยิง damage รวมไปเท่าไหร่ไม่รู้นะท่านผู้ชม 10 9 8 7 6 5 4 3 2 0 โอเค ตาย โอเค ตอนนี้ทีมผมกำลังได้เปรียบอยู่นะท่านผู้ชม นั่น ได้2กระบอกนี่ใช้ได้2กระบอก แต่เราจะใช้ปืน ใหญ่ เจ็บไหมล่ะ เฮ้ย มันยิงบอม ยิงบอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครไปกด ลดความเร็วอ่ะ โอ้ความเร็วลดหมดเลยตกใจ ยิง โอ้พี่ โอเคอย่างเรา ได้ละ ถึงแล้วแล้ว ยิงมาแล้วท่านผู้ชม damage หลักพันนะท่านผู้ชม เพื่อนด้วย help นั่นนะนั่นนะ ป้อมปืนหมุนช้าเหลือเกินละลำนี้ โอ้ย ยิงแล้ว เรือประจันบานหนึ่งกับ เรือลาดตระเวน โอเค ยิง อ๋อไม่ใช่ AP ท่านผู้ชม ยิงเจ็บอยู่ AP ยิงเจ็บอยู่ทั้งยิงเจ็บมากท่านผู้ชม AP ยิงเจ็บมาก เจาะเกาะ โอเค ป้อมปืน ป้อมหลังป้อมหน้าเอาป้อมหน้า โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ยิง นี่แหละคือข้อดีของเรือประจันบาน อึดถึกทนแล้วก็ยิงแรง ข้อเสียของมันคือ reload ช้า ก้าวกว่าผมจะได้ยิงเนี่ยโอ้โดนลาดไปแล้ว โอ้ เอา เฮ้ยได้ โอเคได้มา400กับตังค์อีก 7,000 บาท เล่นต่อ จะรออะไร
มันเป็นว่า cast game แต่หนังเล่นเกมม่วน เอ้ย ขี้โม้
ตอนนี้กี่นาทีแคสมากี่นาทีแล้ว13 นาทีท่านผู้ชม เจอเรือประจันบานญี่ปุ่นนี่หนักใจเลย โอเค Action Station Action Station เราไม่ใส่ AP เรายัดลูก HE ไป โอเค ผมเชื่อว่ามันต้องสปอต นั่นไง เห็นแล้วเรือประจันบานสองลำ ไหนเรือประจันบานทีมเรา อันนี้ไงเรือประจันบานทีมเรา คุณนี่หันป้อมช้าเหลือเกิน โอเคมาอยู่นี่แล้วสินะ ป้อมหน้ากับป้อมหลัง เราจะเอามาอยู่ตรงนี้ เป้าหมายของเราคือไอ้นี่ โอ้ปืนยิงไม่ถึง ตอนนี้ทีมเราก็ฆ่าไม่ได้หนึ่งคน ยิงทำไมเหรอยิงขู่ไง ตอร์ปิโดมา โอเคตรงนั้น ยิงทีกับครึ่งหลอด ยิง หยุด แล้วก็เดิน หน้าใหม่มาดวลกับเรือประจันบานลำนี้ดีกว่าท่านผู้ชม เฮ้ย รุ่นเจาะเกาะมันปลิวมา เข้า แต่ผมจะใช้ลูก HE ยิง ไม่น่ายิงเผื่อไว้เลยไม่โดนสักนัด เยี่ยมเลยท่านผู้ชม นั่นเรือจันบานทีมมัน มันถอยหลัง ยิงไปแล้ว มัน ทีนี้ อย่าซ่า อย่าซ่าพี่อย่าซ่า หวังว่า มันยิงตอร์ปิโดใส่เรา ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ สรุปคือ ไม่ เรือ ใช่จริงๆด้วย ตอนนี้เรือผมกำลังหักขวาเต็มกำลัง โอเค ได้ละ ยิง โดนไป700กว่าๆนี่แหละ เอาจากอันนี้ มันเยอะเหลือเกิน โอเคหมดระยะก่อนก็ดี ยิงไปก่อน ไม่โดน โอ๊ย โดน โอเค ช่วงนี้ผมจะเงียบๆหน่อยตั้งใจเล่นแล้วก็ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะ เดี๋ยวเรา ตามเพื่อนไปดีกว่าเนาะ จอดดวลกันตรงนี้เลยดีกว่า โอ้ยกดผิด มันถอยหลังว่ะคุณผู้ชม มันต้องเผื่อมาก โอเค แล้วจะเผื่อทำไมก็ไม่รู้นะ ฮะ
อืม โอเคลืมเอาง่ายๆคราวนี้
มา
ได้ข้อมูลอย่างนี้ดีกว่า
เพื่อน ตาย ปัด จะต่อเหรอคุณ คุณไม่มีทางตอดผมได้หรอก นั่นแหละเรือผมไฟไหม้แล้วตอนนี้ พี่ ปิว ระยะนี่แหละ โดน คุณโดน ที่ผมแพ้อีกแล้ว
Arty แป๊บนึง
โอเค
พอละมามา
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะช่อง Aya Arty Channel นะ บ๊ายบาย